พิมรี่พายซื้อเตียงให้โรงพยาบาลสนาม เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 64 ที่ผ่านมา พิมรี่พาย หรือพิมพ์พรรณ สรัลรัชญ์ เน็ตไอดอลและแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่ชอบช่วยชาวบ้าน ได้เผยคลิปในช่องยูทูป พิมรี่พายได้เผยคลิป ได้เดินทางไปอำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับแจ้งจากลูกเพจ ต้องการความช่วยเหลือเรื่องผู้ป่วยโควิดมีมากขึ้น และการช่วยเหลือเข้าถึงน้อย ทำให้โรงพยาบาลในอำเภอนั้นมีที่ไม่พอรองรับผู้ป่วย ซึ่งผอ.โรงพยาบาลได้บอกว่าตอนนี้มีที่สำหรับโรงพยาบาลสนาม แต่ยังไม่มีเตียงและอุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญ พิมพ์เลยช่วยจัดการสั่งซื้อเตียงที่นอน 50 เตียง ที่กั้นระหว่างเตียง คอมพิวเตอร์สำหรับหมอ ชุดป้องกัน กล้องวงจรปิด และอุปกรณ์ใช้ในโรงพยาบาลสนามทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก